อยู่ตรงนี้เขาคงเดินผ่านดูดีๆสิไม่ใช่ลูกชายเราหรือลูกชายเราอาจจะยังไม่ตายก็ได้จริงๆสองพ่อแม่เนี่ยเข้าใจว่าลูกตาย พอได้ยินคำนี้ ลูก แน่ใจว่าต้องเป็นพ่อเป็นแม่เรา ก็เดินเข้าไปหา พ่อพ่อและแม่เอามือกั้งมองหน้ากั้งกอบเอาจำได้ ลูกชายโหลูกแม่ นึกว่าตายไปแล้วยังอยู่หรือพ่อก็ลุกขึ้นมาร้องไห้โฮ ลูกก็ร้องไห้นั่งลงร้องไห้ใส่กัน บอกว่าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปไม่มีวันที่ลูกจะได้พลัดพรากจากพ่อจากแม่พ่อเอ้ยแม่เอ้ยไม่ต้องร้องไห้หรอกอัฏฐกรรมวิวัตเตนะเพราะเหตุแห่งการหมุนเวียนแห่งกรรม เราเกิดมาก็มาแต่ตัวเปล่าไม่ได้เอาสมบัติอะไรมา เมื่อมันจะหมดไปสิ้นไปถ้ามันไม่หมดไปเราก็ยังจะตายจากมันเริ่มเทศ เตนะ เพราะเหตุแห่งการหมุนเวียนแห่งกรรมคนจนรวยก็ได้คนรวยจนก็ได้จะได้โศกเศร้าเลยลูกจะหาข้าวมาเลี้ยงลูกจะหาเสื้อผ้ามาให้ลูกจะหาบ้านสร้างกระท่อมให้อยู่ นั่งลงก็เปิดอาหารให้พ่อให้แม่กิน พ่อแม่ก็กินอาหารในบาตรลูกก็นั่งอิ่มใจ กินจนหมด อิ่มเพราะมันหิวนี่มันขอมาบางทีมันไม่ค่อยจะอิ่มเป็นเดือนๆกินพอยาตาย ลูกไม่ต้องกิน พ่อแม่กินหมดแล้วก็อิ่มอิ่มใจ แล้วก็ไปหาเก็บผ้าหาเก็บอะไรมาตัดมาเย็บมาย้อมมาทำเสื้อผ้าให้พ่อแม่เย็บเองด้วยมือ ไปหาเศษไม้ทำกระท่อมให้ท่านอยู่นอกเมือง หลังจากนั้นก็บิณฑบาตทุกวันเอาไปเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ ถ้าพ่อแม่กินเหลือ ลูกก็กินทีหลัง ถ้าเหลือมากก็อิ่มถ้าเหลือน้อยไม่อิ่มถ้าไม่เหลือไม่กิน นานวันเข้าตัวของท่านก็ผอม ผอมลงผอมลง เพื่อนภิกษุก็แปลกใจ เมื่อตอนท่านกลับมาใหม่ท่านอ้วนท้วนสมบูรณ์ผ่องใส บัดนี้ทำไมท่านจึงซูบผอม หน้าตาของท่านก็เริ่มหมองคล้ำ ท่านไม่พอใจประพฤติพรหมจรรย์ท่านไม่มีความสุขในพรหมจรรย์นี้หรือ ภิกษุได้รับคำถามจากเพื่อนก็ตอบว่า ร่างกายผมผ่ายผอม แต่ใจผมอ้วน ผมมีความสุขอย่างยิ่งในพรหมจรรย์อ้าว ใจอ้วนมันเป็นอย่างไร กายผอมใจอ้วนเป็นอย่างไรลองเล่าให้ฟังติท่านก็เล่าเรื่องไปบิณฑบาตเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เหลือแล้วจึงกินไม่เหลือก็ไม่กินร่างกายนี้อาหารไม่เพียงพอต่อความต้องการก็ผอมลงแต่ใจนี้มันอ้วนได้เทิดทูนได้ชักชวนได้สั่งสอนแนะนำพ่อแม่เดี๋ยวนี้พ่อและแม่ไม่มีความหวั่นไหวเชื่อมั่นในบาปในบุญในพระรัตนตรัยทุกเช้าทุกเย็นเวลาบิณฑบาตกลับไปเห็นพ่อแม่นั่งบ้างเดินจงกรมบ้างผมอิ่มใจ พูดเท่านี้เอง พระภิกษุองค์อื่นไปฟ้องพระพุทธเจ้า มันเป็นการกระทำผิดที่ยิ่งใหญ่ในศาสนาของที่คนอื่นทานมาแล้วเนี่ยเอาไปให้คนอื่นเนี่ยท่านถือว่าไม่เคารพดูถูกประทุษร้าย ของทานของคนอื่นภิกษุนั้นจะต้องถือว่าผิด ก็เลยไปฟ้อง บอกว่าพระองค์นี้เป็นโจร ขโมยบวชมาเลี้ยงชีพอุปชีวิกา บวชมาเลี้ยงชีพตนเองพ่อแม่นอกจากนั้นยังอุปทูสกาบวชมาประทุษร้ายทำลายศาสนาไล่สึกออกไปเร็วๆ พระพุทธเจ้าท่านรู้ ท่านก็เฉยเย็นมาท่านก็เรียกประชุม และก็ถาม ภิกษุหนุ่มก็เล่าให้ฟังดังที่เล่าให้เพื่อนฟังจริงดังนั้น กายผายผอมแต่ใจผมอ้วนผมบิณฑบาตเลี้ยงบิดามารดา นอกจากเธอเลี้ยงท่านทางกายด้วยบิณฑบาตแล้วเธอเลี้ยงอะไรอีกไหม ข้าพระองค์เลี้ยงบิดามารดาทางใจ เวลาให้ท่านกินข้าวอิ่ม ก็แสดงธรรมให้ท่านฟังให้ท่านมีศรัทธาเชื่อว่าบาปมีบุญมีนรกมีสวรรค์มีชาตินี้ชาติหน้ามีกรรมดีกรรมชั่วที่ทำมามันให้ผลทำให้รวยทำให้จน ปุรานันจะปุญญังปริขีนังบุญเก่าของเราสิ้นแล้วนวันจะปุญญังอนุปจิตตังบุญใหม่ของเรายังไม่ได้ออกดอกออกผลเพิ่งจะทำให้รีบทำเพิ่มขึ้นอีกด้วยการรักษาศีลด้วยการภาวนาถ้าเราไม่มีของจะทาน บิดามารดาก็เป็นผู้มีศีล เป็นผู้ตั้งมั่นในศีลถึงพร้อมด้วยศรัทธาอย่างมั่นคงมีจาคะปลดปล่อยใจจากอารมณ์ที่เป็นห่วงทรัพย์น้อยใจในเรื่องแห่งความทุกข์นั้นบัดนี้ท่านก็อยู่อย่างมีความสุข อันนี้ พระพอพูดจบพระพุทธเจ้ายกมือใส่หัว สาธุภิกษุ เธอได้ดำเนินปฏิปทาเช่นเดียวกันกับเรา เราเองก็ได้ทำอย่างเดียวกับเธอสมัยเมื่อเราเป็นสุวรรณสาม พ่อแม่ของเราตาบอดทั้งสองเราเอาท่านทั้งสองมาหาบไว้ในบาทนี้ไปเลี้ยงแต่เราไม่สามารถเลี้ยงใจท่านให้เข้าถึงโสตปฏิยังคธรรม เธอจึงได้กระทำการตอบบุญแทนคุณมารดาบิดาอย่างสาสม บัดนี้เธอได้นำท่านทั้งสองประดิษฐานไว้ในสวรรค์แล้ว หมดโอกาสที่ท่านจะตกนรก เธอจงภาคภูมิใจเถิดภิกษุทั้งหลาย เธอจงเอาเป็นแบบเป็นอย่าง ถ้าผู้ใดจะตอบบุญแทนคุณมารดาบิดา ต้องไปสอนท่านให้มีศีลมีศรัทธามีจาคะมีปัญญามั่นใจ ปกครองใจ ปลดปล่อยใจ รู้เท่าทันใจ รู้เท่าทันอารมณ์ ภิกษุทั้งหลายได้ฟังแล้วก็ถึงบางอ้อ อนุโมทนาตามพระพุทธเจ้า นั้นเป็นการตอบบุญแทนคุณ พวกเราเหมือนกัน เป็นหญิงก็ได้ เป็นชายก็ตาม ทำไมจะตอบบุญแทนคุณท่านไม่ได้ ถ้าสามารถชวนพ่อชวนแม่ประพฤติธรรม